ธนาคารออมสินให้กู้คนละ สองแสน บาทกับสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหรือชำระหนี้สินอื่นๆ ดอกเบี้ยถูก กู้ง่าย ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน โดยทางธนาคารออมสินได้ปล่อยสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ วงเงินกู้ยืมคนละ สองแสน บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพหรือชำระหนี้สินอื่นๆ ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระเงินคืน แต่ไม่เกินรายละ สองแสน บาท ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกประเภท กับจำนวนเงินที่ขอกู้ในครั้งนี้ ณ วันที่ทำนิติกรรมสัญญา ต้องไม่เกินคนละ สองแสน บาท ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ และอัตราดอกเบี้ยในกรณีผิดนัดชำระหรือไม่ชำระหนี้ ให้เป็นไปตามประกาศตามที่ธนาคารกำหนด สำหรับคนที่สนใจสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆในเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้ว ให้เลือกไปที่เมนู ลูกค้ารายย่อยและนโยบายรัฐ และกดเมนูสินเชื่อ จะพบกับสินเชื่อมากมายที่ทางภาครัฐร่วมกับทางธนาคารออมสิน ให้เราเลือกไปที่สินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ จะพบกับรายละเอียดของสินเชื่อดังนี้ จุดเด่นของสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ หรือชำระหนี้สินอื่นๆ ในส่วนของจำนวนเงินให้กู้ยืม ให้กู้ยืมตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระเงินคืน แต่ไม่เกินรายละ สองแสน บาท ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกๆประเภท จำนวนเงินที่ขอกู้ยืมในครั้งนี้ ณ วันที่ทำนิติกรรมสัญญา ต้องไม่เกินคนละ สองแสน บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ หรืออัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ ให้เป็นไปตามประกาศที่ธนาคารกำหนด ระยะเวลาในการชำระเงินคืน หากกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สาม ปี หากกู้ระหว่าง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท เลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง ห้า ปี และหากกู้ระหว่าง หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท สามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง แปด ปี ในส่วนของวิธีการคำนวณชำระเงินคืน สามารถชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นแบบรายเดือน การคำนวณชำระหนี้เป็นแบบอัตราดอกเบี้ยคงที่ สำหรับคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อ หนึ่ง เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกจ้าง พนักงานโรงงาน บริษัทเอกชน ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจที่มีรายได้น้อย สอง ในกรณีกู้ผ่านหน่วยงานของภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ต้องมีอายุงานตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป กรณีที่เป็นบริษัทเอกชน ต้องมีอายุงานตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไป สาม เป็นบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทย และมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาในการชำระเงินคืน ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี สี่ เป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ ห้า เปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียก ณ สาขาที่ยื่นขอกู้ หก หน่วยงานเป็นผู้ประสานงานควบคุมดูแลการหักเงินเดือนหรือเงินอันพึงได้ และเก็บรวบรวมชำระหนี้ค่างวดของผู้กู้ในสังกัดของหน่วยงานเพื่อนำส่งธนาคาร และ เจ็ด ต้องไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของทางธนาคารออมสิน ในส่วนของช่องทางการสมัครสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ สามารถสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ไม่มีการสมัครออนไลน์ หากใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร ศูนย์สอง สองเก้าเก้า แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ